นี่ผู้ใหญ่ แล้วผู้ใหญ่ไม่คิดจะเลี้ยงสัตว์อื่นบ้างเลยไง
ทีแรกก็ว่าอยากจะเลี้ยงไก่ชน
อะไรนะ
อยากจะเลี้ยงไก่ชน
โถเอ้ยเอาอีกแล้ว จะเลี้ยงไก่ชนอีกแล้ว ก็เราอยู่นนทบุรีอะจะไปเลี้ยงทำไมไก่ชนทำไมไม่เลี้ยงไก่นนท์ล่ะ
ไอไก่ชนที่ว่าเนี่ยไว้ตีกันเป็นสายพันธุ์ของมัน
อ๋อไอไก่ที่เขาไว้ตีกันน่ะเหรอ
ไม่เคยได้ยินเหรอ
เขาเรียกไก่อะไร
ไอเหลืองหางขาวไอเขียวหางดาบ
เดี๋ยวไอเหลืองหางขาวเคยได้ยินไอเขียวหางดาบเนี่ยนี่มันหมานะผู้ใหญ่
อ๋อไอเขียวหางพวง
เออ
นั่น
แพงไหมแพงไหม
ตัวเป็นแสน
โอ้โหไก่ชนตัวเป็นแสนโอ้โหผู้ใหญ่เอ้ยจะไปซื้อทำไมไอ้ไก่ตัวเป็นแสนเนี่ย
ทำไม
นี่เดี๋ยวฉันพาไปซื้อ ไม่แพงด้วย
จริงป่ะ
ไก่ใช่ไหม
เออ
ไก่ชน สามกระบอกร้อย
ไก่บ้าเลยเรียกเป็นกระบอก
เอาซื้อข้าวหลามสามกระบอกเขาแถมไก่ตัวนึง
ที่ไหนเนี่ย
หนองมนไง
เอ้างั้นก็ไม่ใช่ไก่ชนแล้วสิ
ทำไม
กลายเป็นไก่หนองมนไปแล้ว
ตายแล้วพี่ผู้ใหญ่ พี่ผู้ใหญ่
มีอะไรแม่มึง
อุ้ยอุ้ยแล้วขนลุกขนพอง
นี่
ตอนเนี้ยผีแม่ไม้อะมันระบาดเข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะจ๊ะ
เฮ้ย จริงเหรอวะ
จริงจริง
ไอ้ทู่ที่เมียข้าพูดจริงเหรอ
โอ้โหเรียกเขาเสียก็เธอเปลี่ยนชื่อแล้วทุยวดี จริง ๆ ครับผู้ใหญ่ตอนนี้เขาบอกว่าผีแม่ไม้เขามาในหมู่บ้านแล้วนะคะจริงๆนะคะ
จะไปกันใหญ่แล้ว
พี่และข่าวล่าสุดที่จะกลัวมากเลยนะ
ทำไม
เมื่อคืนเนี้ยมันมาเลยพี่ ตายไปสามศพ
ตายสามศพ
จ้า
ผู้หญิงกับผู้ชายเหรอ
หมาจ้า
เอายังจะมีเวลามาพูดเล่นอีกนะ
ที่ไม่ได้พูดเล่นนะหมายความว่าหมาน่ะมันตายหนึ่งศพอีกสองศพมาเป็นคนจ้า
เออ เป็นคน ไอ้ที่สองคนผัวเมียหรือเปล่า
โป๊เชเลย
ใช่แล้วผู้ใหญ่ ไอ้ที่ตายสามศพอ่ะหมาตัวหนึ่งกับไอ้ผัวเมียคู่หนึ่งมันตายคู่กันเลย
เอาผัวเมียมันตายด้วยเรื่องอะไร
ไม่ตายได้ยังไงล่ะไอ้ผัวกับเมียน่ะมันมีอะไรกันกลางวันไงฟ้าผ่าตาย
มีอะไรกันกลางวัน
ใช่
ฟ้าผ่าตาย เอายืนทำไมแม่มึง เข้าบ้านเดี๋ยวฟ้าผ่าลง
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะที่ RightComedy
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ RightComedy
กดไลค์กดแชร์ RightComedy สุดยอดเลยลูกเพีย